เดี๋ยวที่เดี๋ยวยังยัง เดี๋ยวนะแพรวาฟังแม่นะคะแพรวาไปเอากาแฟนะในตู้เย็นเดี๋ยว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 นี่นี่เอามาแก้วเดียวนะคะนะนะเอามา
เอาอะไรคะ กาแฟแม่ให้เอากาแฟไม่ใช่เหรอไม่ใช่น้ำส้ม กาแฟ กาแฟที่พ่อกินเมื่อกี้อ่ะ ไม่มีแล้วนะไงอันนั้นอันนั้นคืออะไร นี่คืออะไร เอาน้ำส้มเก็บก่อน มาให้คุณพ่อก็ได้มาคุณพ่อเก็บให้ โอ้เก่ง
เจ็บ
อ๋อเอานี้เหรออ่าหยิบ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 เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว ตู้เย็น ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กว่า
ไม่ใช่เอากาแฟ
กว่า
ไม่ใช่
กว่า
อ่าเอาแล้วได้อะไรไปเนี่ยอ่ะไปดูสิ บอก
ไม่ได้มาแล้ว
อ่าบอกให้ไปเอากาแฟ
กาแฟนะคะ กาแฟคุณแม่อยู่ไหนคะ กาแฟอยู่ไหนคะกาแฟอยู่ไหนคะ นี่ไงคะหยิบกาแฟให้คุณแม่ค่ะนะคะหยิบให้หน่อยนะคะ เอากาแฟนะคะ เอากาแฟมาให้คุณแม่ค่ะ เอาแก้วเดียวนะคะ
เอาเอา เอาเห็นทำอะไรเอาแล้วนะเอากาแฟให้แม่แล้ว เอาแล้วเมื่อกี้หนูไม่ได้ปิดใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่าอ่าอ่านี่คืออะไร กาแฟเอาไปให้ใครคะ ให้แม่ ใช่ไหมถามคุณแม่สิ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืมพี่ร้องไห้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ครับผมครับผมครับผม
โอ้เก่งเก่ง
บ๊ายบาย
ไหนชัยโยยังสุกสุกไหม
ไม่โยกอ่ะ ครับผม